สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขอแนะนำเป็นตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งครับ ในรุ่นเกรด MPV นะฮะหรือว่าเป็นไซส์มินิแวนนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับเจ้า TOYOTA INNOVA ครับ สองจุดศูนย์ ตัว V รถปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินและมีการติดแก๊ส แอล พี จี อยู่ใต้ท้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าสำหรับภายในช่วงนี้เนี่ย อัตราเชื้อเพลิงค่อนข้างที่จะขึ้นนะฮะเป็นว่าเล่นกันเลย ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยสำหรับพี่ๆนะฮะที่ต้องการใช้พลังงานสองทางเลือกด้วยกันสำหรับตัวรถหนึ่งคันอันมีอินโนวาสีขาวคันนี้มาให้บริการนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานครับ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับสำหรับตัวคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเจาะรายละเอียดของตัวรถรอบคันกันไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยอินโนวาตัวโฉมนี้คือ Minor Change นะครับเป็นตัว Minor Change และเรียบร้อย ไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดฮาโลเจนนะครับตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับคิ้วฝากระโปรงก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะแล้วก็ตัวโลโก้ โตโยต้าก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาซึมซับตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยอย่างอย่างได้เรียนให้ทราบนะฮะมันมีการติดเป็นตัวแก๊ส แอล พี จี มานะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีสองสาเหตุด้วยกันครับสาเหตุแรกคือคุณลูกค้าอยากได้แบบนี้คือเราใช้งานกันได้ตามปกติเหมือนเดิมสาเหตุที่สองเนี่ยสำหรับบางคนที่ต้องการถอดตัวถังแก๊สอยู่ใต้ท้องออกเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันที่ร้านอีกทีก็แล้วกันนะครับตัวเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะสำหรับตัว เบนซิน สองจุดศูนย์ ก็จะเป็นตัว หนึ่ง ที อาร์ นะครับเกียร์ออโต้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับแล้วก็สำหรับ warranty ร้านเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีเต็มๆนะฮะและก็บและก็บริการหลังการขายให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดิมๆครบๆแห้งๆนะครับไม่มีตัวคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะแผ่นเพจนะครับหรือว่าพวกแบบสติ๊กเกอร์อยู่ตรงตัวฝาโปรงฝาโปรงอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดสีเดิมโรงงานนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งในเรทราคาที่เราจับต้องได้ง่ายไม่ว่าเราจะเป็นพนักงานบริษัทประกอบอาชีพอะไรก็ตามหรือว่ารายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ก็ตามเพราะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้อันจัดฟรีดาวให้ได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวเครื่องยนต์เบนซินกันมั่งฮะ สำหรับพี่ๆนะครับบางท่าน หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านไม่เป็นไรนะครับเราดูกันในคลิปวิดีโอนี้ก็ชัดเจนแล้วก็รายละเอียดก็ครบถ้วนด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยเราฟังเสียงตัวเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเบนซินเนี่ยคือมันจะเงียบกว่าตัวดีเซลอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องไม่มีเสียงกระตุกกระตากหรือว่าตัวเสียงที่ผิดแปลกหรือว่าเพี้ยนไปจากตัวเครื่องยนต์เบนซินแบบธรรมดานะครับต่อมาเนี่ยเราก็มาดึงตัวก้านวัดน้ำมันดูได้เลยฮะ เพราะว่าที่เราดูตรงนี้เนี่ยเราจะดูว่ามันจะมีเป็นตัวไอน้ำมันหรือว่าเป็นตัวเศษน้ำมันเนี่ยกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาหรือไม่นะครับเช็คในเรื่องของตัวกำลังอัดเป็น step ถัดมานะฮะตัวเครื่องยนต์เดิมนะครับตัวเกียร์เดิมนะฮะทุกๆอย่างเนี่ยคือของเดิมจากโรงงานทั้งหมดแล้วก็มีการดูแลรักษา service หรือว่าในเรื่องของตัวการ maintenance ที่ดีมากๆจากเจ้าของเก่านะครับโตต้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นตัวรถนะครับในค่ายที่เป็นแบรนด์แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรซ่อมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้าด้านข้างหรือว่ารอบคันเองก็ดีสำหรับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวแบรนด์หลักและก็เป็นตัวแบรนด์ที่มันแข็งแรงเพราะนั้นเนี่ยเราจะซ่อมในศูนย์ก็ได้เราจะซ่อมนอกศูนย์ก็ได้การ service เนี่ยเราตัดทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่าอะไหล่มันสามารถหาได้นะครับอันขออนุญาตปิดตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะฮะ นี่ก็คือใน step หนึ่งนะครับที่เราอยากให้กับลูกค้าแล้วก็พี่ๆทุกท่านได้เห็นว่า รถเราสภาพสวยนะฮะปีสิบสามเนี่ยหลายๆท่านอาจจะมีความ กังวลว่ารถมันเก่าไปไหมหรือว่าการใช้งานมันเยอะไปไหมรายละเอียดตัวรถเนี่ยมันอาจจะไม่สวยอย่างที่เราคิดหรือเปล่าอันนี้อันบอกเลยว่าตัดทิ้งไม่ได้เลยอินโนวาเนี่ยถึงรูปทรงตัวรถมันอาจจะดูว่าแก่ๆนิดนึง แต่ในเรื่องตัวการโดยสารในเรื่องตัวการขับขี่อันก็ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่แพ้รุ่นอื่นแน่นอนนะครับ สีด้านข้างนะฮะสีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับแล้วก็แม็กเนี่ยเป็นตัวล้อลอยยางเดี๋ยวตรงนี้อันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ให้นะฮะแล้วก็ตัวคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับสำหรับไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันซีลกันกระแทกด้านข้างมีมาให้นะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะฮะเบ้ารองมือแล้วก็ตัวมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยเราลองสังเกตตรงตัวกระจกก็ได้นะฮะถ้าเกิดเป็นตัวกระจกแท้เนี่ยมันจะมีเขียนว่าโตโยต้าไว้อยู่ตรงปั๊มกระจกอีกทีหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยเราจะมาดู step ด้านข้างกันต่อนั่นคือเราจะหาว่ารถเคยมีการโดนชนด้านข้างประตูมีการเคยถอดนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ไหมเราก็เปิดตัวประตูดูกันได้เลยนะครับแล้วก็เราแกะเป็นตัวยางขอบประตูนะฮะ สามารถดึงดูได้เลยนะครับบางทีมันอาจจะเหนียวนิดนึงนะฮะเราก็ดึงแรงๆหน่อยก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ตัวรถเจ็บปวดหรือว่าเสียหายอะไรนะครับเราจะแกะดูเป็นตัวเม็ดอาร์คตรงนี้เท่านั้นนะครับเม็ดอาร์คต้องกลมต้องคม เห็นและชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถสีไหนก็ตามนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็นตัวเม็ดอาร์คเดิมเนี่ยมันก็สามารถสังเกตเห็นได้นะครับหรือว่าความผิดแปลกจากตัวเม็ดอาร์คตามจุดอื่นก็สามารถสังเกตเห็นได้นะครับน็อตซ่องในข้างประตูนะฮะไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีนะครับตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว body ด้านหน้านะครับไล่มาตั้งแต่คานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาตัวเครื่องและก็มาจนถึงตัวด้านข้างตรงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นสภาพกันแบบสดๆและก็เป็นแบบ real time นะครับ ส่วนสำหรับตัวด้านหลังเนี่ยตรงนี้เช่นเดียวกันฮะมันก็จะมีในเรื่องตัวความโค้งเว้านะครับพอเวลาที่เราไปลอง test drive หรือว่าพอเวลาที่เราไปลองขับเนี่ยจะไปงานก็ได้หรือว่าไปกับพี่ๆเจ้าที่เซลล์ท่านอื่นก็ได้นะครับเราก็คอยสังเกตดูว่าพอเวลาขับเนี่ยมันมีลมเข้าไหมมันมีลมเข้ามาในห้องโดยสารหรือเปล่ารถบางรุ่นเนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวรถพวกนี้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นเนี่ยคือน้อยหรือถ้าเกิดลมมันเข้าแรงจนผิดน่าสังเกตจนเกินไปเนี่ยแสดงว่าตัวประตูเนี่ยไม่สนิทหรือว่าประตูมีปัญหาอยู่แล้วแน่นอนนะครับส่วนของตัวความโค้งเว้านะฮะอย่างที่ผมบอกมันก็จะเป็นตัวเหลี่ยมแฉกลงมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอเวลาเราลูบเนี่ยมันก็ต้อง smooth นะฮะมือก็ต้อง smooth ไปเลยนะครับตรงนี้คือสภาพของตัวรถนะฮะที่น่าใช้และสำหรับ Innova ตัว V เนี่ยคือมันเป็นตัวท็อปนะครับเดี๋ยวไงเราค่อยไปดูภายในกันอีกทีหนึ่ง คราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวดาบฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมมีโลโก้เขียนว่า Innova นะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับมีเป็นตัวสเกิร์ตด้านท้ายแล้วก็ทับทิมซ้ายขวาสองดวงนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านในกันบ้างครับ สำหรับสไตล์เจ็ดที่นั่งตัว MPV เนี่ยเบาะตอนที่สามเนี่ยจะเป็นการพับ step เดียวกับตัว Fortuner ก็คือเป็นเบาะยกแบบห้าสิบต่อห้าสิบนะครับสามารถพับเก็บได้นะฮะตอนที่สองนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบห้าสิบต่อห้าสิบเหมือนเดิมเพราะว่าอย่างถ้าเกิดตัวปกติในตัว G เนี่ยจะเป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบนะฮะตัวน็อตประตูด้านหลังนะครับชงโช้คอะไรพวกนี้โช้คเนี่ยถ้าเกิดบางทีมันมีปัญหาเนี่ยหรือว่าความหนืดมันมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหนืดดีแล้วอันนี้เราสามารถแก้ไขได้เรื่องเล็กน้อยเรื่องจิ๊บจ้อยของกล้วยๆนะครับแต่สำหรับตัวโครงสร้างหรือว่า body ตัวรถรอบคันตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราควรโฟกัสได้มากกว่านะครับน็อตเดิมๆนะฮะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นตัวรถครอบครัวในหลายๆแนวทางหรือจะเป็นสไตล์ touring เองก็ดีน่าใช้ในทุกแบบแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ เรามาดูภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับสำหรับตัวด้านในเนี่ยก็จะมีการตัดด้วยเฉดสี two-tone นะฮะ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับมีมาให้ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวจอแบบ touch screen นะฮะตรงรุ่นของ Toyota เลยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ Navigator มีให้ครบเลยนะฮะสำหรับตัวฟังก์ชันส่วนใหญ่ที่ใส่มากับรถตัวท็อปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็แอร์เป็นแบบปรับออโต้เหมือนเดิมนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นตัวช่องเสียบไฟนะฮะแล้วก็ตัวปุ่มปรับเปลี่ยนนะครับระหว่างจะใช้เป็นตัวน้ำมัน หรือว่าจะใช้เป็นตัวแก๊สสามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะสำหรับตัวปุ่มนี้นะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้แผงข้างประตูนะครับหน้ากากคอนโซลกลาง หรือว่าจะเป็นตัวหัวเกียร์นะครับเกียร์ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะฮะขับสบายๆนะครับออกต่างจังหวัดก็ได้ ขับใช้งานในชีวิตประจำวันขับในตัวเมืองก็ดีนะครับสำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction ครับฝั่งซ้ายนี่มัลติมีเดียทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะฮะมองข้างนะครับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับส่วนถ้าเกิดเราจะพับกระจกมองข้างเนี่ยยังเป็นแบบใช้มืออยู่นะครับ แล้วก็อย่างที่เป็นจุดไฮไลท์นะฮะนั่นคือตัวเบาะเบาะนั่งได้สบายครับนิ่มมากๆนะครับอาจจะมีในเรื่องของร่องรอยการใช้งานมาเล็กๆน้อยๆตามสภาพเดี๋ยวนี้อ่านจัดการแล้วก็เก็บรายละเอียดให้นะครับแต่สำหรับในหลายๆอย่างเนี่ยอินโนวาถ้าเกิดเป็นอย่างตัว V เนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกับตัวรถตู้แล้วพื้นที่ด้านในกว้างขวางนั่งได้สบายทุกตำแหน่งวิสัยทัศน์ในการขับขี่ในเรื่องตัวการโดยสารครอบครัวของเราเราไม่ว่าจะมีเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าครอบครัวเล็กสำหรับสไตล์อินโนวาดัดแปลงได้หลายอย่างนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีผู้โดยสารนั่งเบาะตอนที่สามหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้เบาะตอนที่สามเลยเราก็สามารถถอดเก็บไว้ที่บ้านได้ก็จะกลายเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่เราสามารถให้ลูกไปนั่งเล่นได้เราสามารถไปนอนเล่นของตัวเราเองได้ไปนอนต่างจังหวัดก็ได้สบายๆเลยไปเที่ยวไปแคมปิ้งนะฮะไปปิกนิกกับครอบครัวของเราตรงนี้มันก็คือสบายๆทั้งหมดนะฮะเห็นไหมครับความหลากหลายของตัวรถหนึ่งคันคือมันมีมากมายแต่สิ่งสุดท้ายนั่นคือมันต้องมาพร้อมกับคุณภาพที่ดีและราคาที่พี่ๆทุกท่านพึงพอใจเดี๋ยวเราไปสุดกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับโอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัวรถ MPV หรือว่าสไตล์มินิแวนเจ็ดที่นั่ง Toyota Innova คันนี้นะครับอีกอย่างเนี่ยลืมบอกพี่ๆทุกท่านไปครับถ้าเกิดถามในเรื่องของระยะการใช้งานคันนี้ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลสำหรับตัวรถปี สิบสามเนี่ยก็ใช้งานไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลถามว่าเยอะไหมไม่เยอะเลยครับมาดูรถตัวจริงที่ร้านได้อยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมอยากทราบรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าอยากไปลองขับรถตัวจริงมาได้เลยอันนี้ยินดีดูแลและก็ให้บริการพี่ๆทุกท่านไม่ว่าคุณจะซื้อสดไม่ว่าคุณจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าคุณจะสอบถามไว้ก่อนก็ตามแล้วแต่นะครับคราวนี้เนี่ยสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคา สำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ สี่แสนส สองหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับ สนใจก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์อันก็ฝากยังไงติดตามกับพวกเราด้วยนะครับ เราก็จะมีเป็นตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆ และก็ ไลฟ์สดให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอฝากเจ้า Innova คันนี้ไว้ด้วย และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ